สรุป MG4 ตัวถูกสุดที่ชื่อ Standard Range Grade D ภายนอกมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติ ไฟท้าย แอล อี ดี เซตเล็ก พร้อมไฟเบรกขนาดเล็ก และแผงสีดำบริเวณประตูท้าย เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และสีตัวถังจะมีให้เลือกถึง สี่ เฉด ภายในมาพร้อมแผงแดชบอร์ดดีไซน์เรียบล้ำ เสริมด้วยมาตรวัดจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันครบ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ และช่องเก็บของครบครัน แม้เบาะนั่งจะหุ้มผ้า แต่สามารถปรับไฟฟ้าเหมือนกับตัวท็อปเลย พร้อมเบาะหลังสามารถแยกพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานให้มาครบครัน แม้กระทั่ง เอ ดัส ก็จะได้ครบ ยกเว้นระบบเตือนมุมอับและฟังก์ชันที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเป็นรุ่นประกอบไทยจะได้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง และจอกลางขนาด สิบสอง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เพิ่มมือจับบนหลังคารวมเป็น สาม ตำแหน่ง แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อราคาเดิม ก็จะได้สปอยเลอร์หลังแบบตัวท็อปจากโรงงานอีกหนึ่งชุด เสริมด้วยกลุ่มพลังที่มีการลดสเปคอีกเล็กน้อย สำหรับราคาปีนี้ได้ลดจาก เจ็ดแสน ต้นๆ เหลือเพียง หกแสน มีทอนเท่านั้น ใครสนใจไปดูได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ